สวัสดีครับน้องๆครับมามาเลยข้อสอบเตรียมเข้ามหนึ่งกันต่อเลยเนาะ มาข้อที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ คราวนี้ครับมีลวดอลูมิเนียม นะครับ เป็นเส้นมีลวดยาวนะครับแล้วก็มาขดเป็นวงกลม นะครับ แล้วก็เอามาขดเป็นสี่เหลี่ยมอีกนะครับอ่ามาดูซิจะเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ เราก็ต้องหาก่อนครับว่าพอมาขดเป็นวงกลมเนี่ยมันได้พื้นที่ห้าห้าเก้าสี่เลขค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย นะ ก็แสดงว่าต้องหารัศมีให้ได้ครับโอเคนะครับ หารัศมี พื้นที่วงกลม ก็สูตรว่า พาย r กำลังสองโอเคไหมครับ ก็จะเท่ากับห้าห้าห้าเก้าสี่โอเคนะครับ เลขค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ ก็ต้องสู้ๆหน่อย นะครับพายก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ r กำลังสองเท่ากับห้าห้าห้าเก้าสี่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่ว่าข้อนี้อาจจะต้องเสียเวลาคำนวณเลขเยอะหน่อยนะครับห้าหมื่นห้าเก้าสี่ คูณเจ็ดหารยี่สิบสองนะครับ โอเคนะ มาต้องลองตัดทอนครับ เลขน่าจะเยอะพอสมควรเลยแหละ นะ ลองสองตัดไปก่อนแล้วกันเนาะได้สิบเอ็ด สองตัดครับ สองสองสี่และหนึ่งนะสู้ๆครับสองสิบห้า สองเจ็ดสิบสี่และหนึ่งสองเจ็ดสิบสี่และหนึ่ง สองเก้าสิบแปดก็เหลือหนึ่งเจ็ดโอเคนะครับ คราวนี้ต้องลองสิบเอ็ดตัดว่าได้ไหมลองสิบเอ็ดตัดนะ สิบเอ็ดตัดครับ สิบเอ็ดสองเป็นยี่สิบสอง เหลือห้าสิบเจ็ด นะครับห้าเจ็ดสิบเอ็ดห้าเป็นห้าห้า นะครับก็เหลือเศษสองก็เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสิบเอ็ดสองเป็นยี่สิบสองก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดพอดี ก็ได้สองห้าสองเจ็ดคูณเจ็ดครับโอเคไหม เท่ากับ r กำลังสอง ทีนี้ อะไรยกกำลังสองได้สองห้าสองเจ็ดคูณเจ็ดตรงนี้น้องอย่าคูณนะ เพราะว่าถ้าน้องไปเอาสองห้าสองเจ็ดคูณเข้าไปเลขก็ยิ่งเยอะขึ้นไปอีก แล้วมานั่งหาเลขยกกำลังสองอีกยิ่งยากครับไม่ดีครับ ให้น้องค่อยๆแยกตัวประกอบของสองห้าสองเจ็ดครับ เห็นไหมครับ มาลองดูซิ พี่เก่งว่ามันน่าจะลงตัวนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเลขเจ็ด มันน่าจะมีเลขเจ็ดเลขเจ็ดน่าจะหาลงตัว ลองดูซิ สองห้าสองเจ็ดแยกตัวประกอบนะครับเราต้องแยกตัวประกอบสองห้าสองเจ็ด เพื่อเอามาทำเป็นเลขอะไรกำลังสองนะครับ โอเคไหม เจ็ดลองหาดูเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เห็นไหมเจ็ด สี่สองเจ็ดหกสี่สองหนึ่งนี่ เลขเจ็ดโผล่มาแล้วครับ มาสามร้อยหกสิบเอ็ดครับ อะไรหารได้นะสามร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย สองไม่ได้สามไม่ได้นะห้าก็ไม่ได้เจ็ดอีกทีได้ไหม เจ็ดห้าสามห้า เจ็ดห้าสามห้า และหนึ่งไม่ได้นะครับ มาก็ต้องไล่จากมันเฉพาะไปเรื่อยๆใหม่ครับเจ็ดไม่ได้ สิบเอ็ดได้ไหม สิบเอ็ดสามเป็นสามสาม ตอนนี้สามหกก็ไม่ได้สิบสามได้ไหม สิบสาม ต่อสิบสามครับสิบสามสองเป็นยี่สิบหก เหลือร้อยเอ็ด อืม สิบสามไปได้ร้อยเอ็ดมีไหม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเท่าสองได้แค่เก้าเอ็ดก็สิบสามก็ไม่ได้อีก อันนี้ก็ต้องมาสิบเจ็ด แต่ว่าน่าจะไปถึงสิบเก้าแล้วล่ะ นะ สิบเก้าคูณสิบเก้าลองดูสิครับเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดทดแปดเก้าสิบเจ็ดหนึ่งเก้าโอเคไหมพอดีเลย หกทดหนึ่งสามร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเลขสิบเก้าครับนะ แต่ว่า r กำลังสองนะครับสองห้าสองเจ็ดเราแยกได้เป็นสิบเก้าคูณสิบเก้าคูณเจ็ดคูณเจ็ดเห็นไหม คราวนี้ยากตรงเลขเยอะหน่อยนะ เห็นไหมจับคู่ได้ละ แต่ว่า r ตัวเดียวก็เท่ากับอะไรครับ เนี่ยจับคู่กำลังสองเข้าใจไหมครับสิบเก้ากำลังสองเพราะฉะนั้นพอเราให้เหลือ r ตัวเดียวมันก็คือสิบเก้าตัวเดียวเข้าใจไหมครับ เจ็ดกำลังสองก็เหมือนกัน นะพอเหลือ r ตัวเดียวก็ต้องเหลือแค่เจ็ดตัวเดียวเพราะฉะนั้น r เดียวก็คือสิบเก้าคูณเจ็ดครับ โอเคนะ r เป็นสิบเก้าคูณเจ็ด แปะไว้ก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องคูณก็ได้นะถ้าเลขเยอะจำไว้นะอย่าเพิ่งคูณ คราวนี้ครับรัศมีคือสิบเก้าคูณเจ็ดครับ คราวนี้ต่อเนื่องยาวอยู่เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นข้อที่ต้องทำหลายอย่างอยู่ คราวนี้ขดลวดเนี่ยเราเอามาดัดเป็นวงกลมทำให้มีพื้นที่เท่านี้ แล้วเราก็เลยรู้เท่านี้ แต่ตรงนี้เราก็จะรู้แล้วครับว่าขดลวดยาวเท่าไหร่ นะพอเรารู้รัศมีเราก็หาความยาวของขดลวดได้เพราะเราขดเป็นวงกลมมันก็คือการหาเส้นรอบวงเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นก็หาเส้นรอบวงครับก็จะได้ความยาวของขดลวดนั่นเองเส้นรอบวงก็คือสองพาย r นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ก็เป็นสองคูณยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ก็คือสิบเก้าคูณเจ็ดโอเคไหมครับ นะทันไหม นะอย่างที่พี่เก่งบอกที่พี่เก่งไม่คูณเพราะว่าสุดท้ายมันจะได้ตัดง่ายๆเห็นไหม เนี่ยนี่ก็จะได้เบาลงขึ้นเยอะเลยนะครับเหลือสองคูณยี่สิบสองคูณสิบเก้า นะ ก็ เลขก็ยังเยอะอยู่ก็สองคูณยี่สิบสองเป็นสี่สิบสี่เอาคูณเลขที่ง่ายๆก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าขดลวดยาวสี่สิบสี่คูณสิบเก้ายังไม่ต้องคูณก็ได้ครับว่าเลขยาวได้เท่าไหร่ เพราะว่า เขาอยากให้เอามาทำไมครับนำมาขดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้มีด้านกว้างเป็นสิบสองนิ้ว อืม มา แต่ว่าด้านยาวจะยาวกี่นิ้วนะครับ สงสัยตอนนี้ต้องยอมคูณแล้วล่ะครับนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าปึ๊บ เขาบอกว่าให้ด้านกว้างเป็นสิบสองนิ้วโอเคไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นสิบสองนิ้วด้วย นะครับ ตอนนี้ต้องยอมคูณแล้วครับเพราะว่าอันนี้เราต้องมาทำเป็นเส้นรอบรูปแล้วต้องมาลบออก อันนี้ตัดทอนไม่ได้แล้วครับอันนี้ต้องยอมคูณแล้วครับ นะเลขเยอะหน่อย สิบเก้าคูณสี่สิบสี่ครับเอาเลยครับ ได้เท่าไหร่ครับ อ่ะ ค่อยๆคูณแล้วกันเนาะ นะได้แปดร้อยสามสิบหก แต่ว่าลวดเส้นนี้ยาวแปดร้อยสามสิบหกนิ้วครับ โอเคไหมแล้วไปขดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่กว้างสิบสอง สิบสองก็คือลบไปยี่สิบสี่ มันก็นี้ก็ลบไปยี่สิบสี่ครับก็เหลือสองเหลือหนึ่งเหลือแปดร้อยสิบสอง จากนั้นก็เอาไปใส่เป็นด้านยาวครับ ก็ต้องหารสองเท่าๆกันเนาะ หารสองก็เลยได้ สี่ร้อยหกกับสี่ร้อยหกนั่นเองโอเคไหมครับมันก็จะได้แปดร้อยสิบสองนะครับ โอ้ข้อนี้ถือว่าค่อนข้างใช้เวลาเยอะครับยากพอสมควรนะยากตรงเลขเยอะไม่ใช่หรอกนะถ้าทั่วไปถ้าเลขน้อยๆก็ไม่ยาก ยากตรงเลขเยอะแค่นั้นแหละครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากน้องๆสู้ๆกันนะครับ นะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม